หลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนกันนะคะ ตื่นมาแล้วเนี่ยจะต้องหยิบโทรศัพท์มาถ่าย Social Media เป็นสิ่งแรกเลย ด้วยความรู้สึกที่ว่าการเล่น Social Media เนี่ยมันจะช่วยให้เราคลายเครียดเพลิดเพลินขึ้น แต่ว่ามันจะจริงหรือเปล่า เราน่าจะเคยได้ยินนะคะ ภาวะ FOMO ที่ย่อมาจาก Fear of Missing Out หรือความรู้สึกกลัวจะพลาดอะไรไป กลัวไม่ทันกระแส กลัวตกข่าว หรือว่ากลัวไม่รู้เรื่องเหมือนเพื่อนเขา หรือแม้กระทั่งอาจจะกลัวว่าจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไป ซึ่งอาการทำนองนี้มันมาจากความรู้สึกไม่ปลอดภัย บวกกับความทะเยอทะยานโดยธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เรารู้สึกอยากได้ อยากมีอะไรที่ดีกว่าที่มีอยู่ เพราะเราถูกลายล้อมด้วยแรงกระตุ้น เมื่อเราเปิดหน้าจอและการถ่าย Social Media ค่ะ ในอีกทางหนึ่งก็ยังมีภาวะ FOBO หรือ Fear of a Better Option ซึ่งกลัวว่าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่า มันเป็นภาวะที่ตรงกันข้ามกันนะคะ FOMO เนี่ยคือความกลัวว่าจะพลาดหรือว่ากลัวไม่ทัน แต่ว่า FOBO เนี่ยคือกลัวว่าจะพลาดกลัวจะผิด เลยทำให้เราเนี่ยชะงัก ไม่เลือก ไม่ทำ ไม่ตัดสินใจ ตัวอย่างเช่นการที่เราไถฟีด ดูรีวิวสินค้าบางอย่างที่เราต้องการเป็นเวลานาน ดูไปดูมาหลายๆคลิป ไม่ตัดสินใจสักที ว่าจะซื้อดีไหม หรือว่าซื้อรุ่นไหนดีกว่ากัน ซึ่งการที่เราถ่าย Social Media และเกิดภาวะไม่ว่าจะเป็น FOMO หรือ FOBO เนี่ย มันก็เป็นความกลัวทั้งนั้นนะคะ และมันก็จะทำให้เราเครียด สับสน ว้าวุ่นใจ เกิดการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือแม้กระทั่งตัวเองนะคะ เป็นการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ว่าทำไมเราไม่ดีแบบเขา ทำไมไม่สำเร็จเหมือนเขาสักที หรือว่าไอ้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย มันดีแล้วหรือยัง มันดีพอไหม จะมีสิ่งที่ดีกว่านี้ได้ไหม เพื่อนๆก็ลองเช็คตัวเองกันดูนะคะ ว่าการเล่น Social Media ของเราเนี่ย มันยังอยู่ในจุดที่ช่วยให้เราคลายเครียดแล้วก็เพลิดเพลินอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันทำให้เราเกิดความเครียดมากเกินไปกันแน่